วันนี้มาทำแกงเขียวหวานกันค่ะ ใช้หัวกะทิหรือว่ากะทิกล่องก็ได้นะคะ มาผัดกับพริกแกง จุ๋ยใช้พริกแกงของคุณยายน้ำอุ่นนะคะ หอมมากอร่อยมากใช้ของดีมาทำนะคะ ไม่ต้องตำเองให้เมื่อยเลยค่ะ อันนี้มาชวนทำอาหารแบบอย่างง่ายค่ะ ส่วนอันนี้นะคะ เพิ่มค่ะเป็น2ห่อแล้วก็เพิ่มกะทิเข้าไป เพราะว่าคำนวณแล้วเมื่อกี้ไม่น่าจะพอกับที่บ้านค่ะ ส่วนอันนี้นะคะ พอเราผัดแบบหอมแล้วเราก็เติมน้ำนิดนึง เพื่อที่ว่าจุ๋ยจะได้เตรียมปั้นปลากายที่เราเตรียมไว้นะคะ วันนี้นะคะ จุ๋ยเลือกใช้ปลากรายขูดสดจาก PPN Seafood ค่ะ ไม่ใส่แป้งไม่ใส่ไม่ปรุงรสอะไรทั้งนั้นเลยในปลากรายนะคะ เป็นแบบเนื้อปลาสดๆค่ะ ส่วนการปั้นนะคะก็ง่ายๆเลยค่ะ ปั้นเป็นคำๆนะคะ ไม่ต้องสวยมากก็ได้เพราะเราทานเองนะคะ แต่เอาแต่ละบ้านเลยว่าทานคำประมาณขนาดไหนค่ะ วันนี้นะคะ จุ๋ยใช้ทอดมันปลาอินทรีนะคะ เพิ่มเข้าไปเพื่อให้มีสีสันนะคะ ปั้นเป็นก้อนเหมือนกับปลากายขูดเลยค่ะ ก็ได้สีสันสวยเลยทีเดียวนะคะ เดี๋ยวจะลงพิกัดไว้ให้ว่าซื้อที่ร้านไหนนะคะ ก็ถ่าย IG เจอมาเหมือนกันนี่แหละค่ะ แต่พอสั่งมาแล้วหุ้ยของเขาดีเลยทีเดียว มาถึงเรื่องขั้นตอนการปรุงนะคะ ไม่ยากเลยค่ะ ใช้น้ำปลาแท้อย่างดีนะคะ ปรุงเข้าไปค่ะ กับน้ำตาลมี2อย่างเท่านั้นเองที่จุ๋ยใช้ในวันนี้นะคะ พอปรุงน้ำปลาไปแล้วเนี่ย ก็ถึงขั้นตอนการใส่น้ำตาล จุ๋ยใช้น้ำตาลดอกมะพร้าวผงแบบออร์แกนิกค่ะ ใส่เข้าไปชิมดูนะคะ ให้มีรสออกหวานนิดนึง เพราะเขาชื่อว่าแกงเขียวหวาน ดังนั้นก็จะเป็นแกงที่ออกรสหวานๆติดปลายลิ้นนิดนึงค่ะ ถือว่ารสชาติไม่มีถูกไม่มีผิดนะคะ เป็น แต่ละบ้านเลยว่าชอบรสชาติแบบไหนชิมดูถูกใจก็คือใช้ได้เลยค่ะ ก็จะได้แกงเขียวหวาน2สีสันสวยงามแบบนี้ค่ะ น่ากินไปอีกแบบ มาถึงเรื่องของการใส่ผักนะคะ ก็มีเลยนี่ค่ะ มะเขือเปราะนะคะ ที่บ้านจุ๋ยก็หั่นลักษณะแบบนี้ เพราะว่าจะพอดีคำทานง่ายนะคะ แล้วก็สุกง่ายด้วย ใส่ไปเลยเยอะๆค่ะ ผัก อร่อย แล้วก็มีเจ้ามะเขือพวงด้วยนะคะ มะเขือพวงก็ใส่เพิ่มเข้าไป แล้วก็คนเขาสักหน่อยนะคะ พอเขาเริ่มแบบสุกนะคะ ก็เริ่มใส่พริกค่ะ เพราะพริกนี่ก็จะสุกง่ายกว่ามะเขือนะคะ แล้วก็ใส่ใบมะกรูดนะคะ เพื่อให้มีความหอม อันนี้ก็เป็นมะกรูดที่ปลูกข้างบ้านเลยนะคะ ก็ปลอดสารมากๆ ใส่ไปเลยค่ะเยอะๆ เพราะว่าหอมมากๆเลย ที่บ้านชอบใส่ผักเยอะค่ะ ผักใบโหระพานี้เราก็ใส่เยอะเลยนะคะ ใบโหระพาเนี่ยพอใส่ไปแล้วค่ะ จุ๋ยก็จะปิดเตาแก๊สทันที เพราะว่าใบโหระพาเนี่ยเขาสุกง่ายมากๆค่ะ ส่วนอันนี้ค่ะ แม่ครัวลืมกระชายที่เตรียมไว้เราก็เลยมาใส่ตามหลังจริงๆแล้วใส่ไปพร้อมพวกมะเขือหรือพริกก็ได้เลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ พร้อมกิน ว้าว ต้มไข่เป็ดมานิดนึงค่ะ แกงเขียวหวานลูกชิ้นปลากายทอดมันปลาอินทรีดูโอ
นี่ถ้าอ้วนขึ้นนะต้องโทษคุณจุ๋ยเลยนะครับ
ทำไมครับ
ทำกับข้าวทุกวัน
อันนี้ง่ายมาก มี
นี่คือ มีแต่เมนูเส้นๆนะ
<laughs> บ้านนี้ชอบกินเส้นจริงๆ
เส้นอีกแล้ว เส้นอีกแล้วนะครับวันนี้ขนมจีนลูกชิ้นปลากายใช่ไหม
ค่ะ ปลากายแบบปั้นๆแบบนี้ได้
เข้มข้นมาก
ทำไมกินผักเก่งจังมะเขือกินเป็นแบบ ลูกๆเลย
เด็กๆนี่ไม่กินเลยนะมะเขือ
แล้วทำไมเดี๋ยวนี้กิน
โตแล้วไง รู้ว่า ผักเนี่ยมันมีประโยชน์
โอ้โหไข่ต้มกินอย่างนี้เลยเหรอคะ
เราเป็น ลูกศิษย์มาวินฟินเฟอร์คำนี้ถือว่าเล็กไป
โอ้โห โอ้โหซดอย่างนั้นเลยเหรอคะ เป็นยังไงแกงเขียวหวานเขาทำมันเลี่ยนไหม
ไม่เลี่ยนเลย อันนี้คืออะไรอ่ะทอดมันเหรอ
ลูกทอดมันปลาอินทรีค่ะ ซึ่งปั้นเป็นลูก
ตระกูลมะเขือ
ๆดีมากกินไปค่ะ
มะเขือเม็ดมะเขือเปราะ
กินค่ะ สามีเลี้ยงง่ายจังทำไมก็คือกินอร่อย อร่อยจริงปะเนี่ยนี่คือแบบโมไหม
มี ไม่หมู
การแสดงปะวงการมายาปะ
ไม่หมูกันมายา อร่อยก็บอกอร่อยวันไหนที่ทำไม่อร่อยก็ไม่ ก็บอกว่าไม่อร่อย
ก็คือวันที่ทำไม่ทำให้อร่อยก็คือจะไม่เอาออน
เราจะไม่ถ่าย
<laughs>